สวัสดีค่ะ พบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงทุกต้นชั่วโมงนะคะ กับดิฉันปิยาลมมาตยาบุญค่ะ เป็นพระเอกขวัญใจทั้งสาวน้อยสาวใหญ่นะคะสำหรับหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์ค่ะ ล่าสุดนะคะก็มีผลงานละครมาให้เราได้ติดตามกันหลายเรื่องเลย แต่ว่าเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้างนั้นเราไปฟังหนุ่มโป๊ปกันเลยค่ะ
ก็ยังโสดอยู่ครับ
ใครคุยไหมคะ
อะไรนะฮะ
มีใครคุย
ก็ไม่มีคนคุยแบบแฟนครับ แต่ก็มีเพื่อนๆคุยกันอยู่อะไร
แบบสนิทล่ะคะ
สนิทก็ยังสนิทแบบไหนเอ่ยเป็นเพื่อนอะมีครับ
สนิทที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
สนิทที่สุดก็ค้าๆกันไปอ่ะก็ไม่มีใครสนิทที่สุดก็มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเพื่อนกัน
อืม
อืม
แล้วที่มีภาพถือกระเป๋าให้กับเนยโชติกาครับ
อืม
อืม
ไม่จริงอะครับ <laughs> ไม่เคยถือครับผมนะฮะ
แต่ไปด้วยกัน
ไม่เคยไปด้วยกันครับอือฮึก็ถ่ายละครด้วยกันเฉยๆ กับน้องเนยครับผมอืม
สนิทกันมากไหมครับ
ก็พูดคุยกันก็มีคุยกันในกองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ถึงสนิทกัน มากอะไรอย่างเงี้ยถึงไม่ถึงขนาดเล่นกันได้เลยก็พูดคุยกันในกองปกติน้องเขาก็น่ารักดีอืม
โสดอยู่ก็ดีแล้วนะคะ สาวๆเขาจะได้ไม่ต้องเสียใจค่ะหนุ่มโป๊ป กลับมาพบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า ดิฉันปิยาลมมาตยาบุญรายงานค่ะ